สบายดีจ้าสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีนี่
สบายดีป้าลุงอีกครั้ง
เข้าโคนพี่น้อยนั่นคืออาสากำลังเฮ็ดอ้อมอ้อมกบใส่อนนาอนนาข้าวไม้เนาะข้าวเบอร์เลิงกับอันนี้กับผักขมเนี่ย
มื้อนี้มี
และโซนอ่าวนี่สิตำกุ้งพี่น้องพูดหรือว่าลาบกุ้งนะ
มีสองเมนูเนาะคือ
ลาบกุ้ง
ลาบกุ้ง แล้วก็
ออม
อ่อมกบ
ใส่ข้าวขัวหรือว่าข้าวใหม่ นะจ๊ะ
จริงดิ
แค่ซื้อเมนูมันก็แปลกแล้วเพราะว่าบ่เคยกิน
จริงดินะ
แม่นละคิง
ใส่อหย่างแน่นี่ฮะแม่ครัวเอ้ย
แม่ครัวก็บ่กล้าเว้าพี่น้องเอ้ยอ้าวหัวเพราะว่า
ลองเว้าเบิ่งแม่ครัวลองเว้าเบิ่งใส่อหย่างแน่ ก็
ใส่ขบวนขบวนเลืองขบวนเลืองกับอนนา
อายก็ แม่ครัวเพิ่นบ่กล้าเว้าแล้วเพิ่นเว้าบางหนึงนี่ว่ามี อ่า มีกบ แล้วก็มีข้าวเบื่อเหลือง แล้วก็มีผักสะไลด์เด้อพี่น้องเด้อ
เข้าเบื่อเรื่องไปว่าเข้าเบื่อหันบอก
ผัก
ทำไมอะไรทำไม
ข้าวใหม่หั้นแหละลูก แต่ว่าเราขัวบ่ให้มัน
เขาโคเขาโค
มันบ่ได้ดำเราขัวพอมันเหลือง
อ๋อ
มาน้ำมาพอด้วย
ๆนี่เห็นบ่พี่น้อง
ใส่เกลือด้วย
ใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่หัวผักเทียมใส่หัวสิไข่เครื่องหอม อ่ามีใบผักอีตูพร้อมพี่น้องเอ้ย
เป็นหอมตุ นี่ตัวภาพผมก่อน
อันตามแม่ครัวเพิ่นเว้าเนาะเพราะว่า แม่นางใหญ่ก็บ่ได้กินหามื้อนี้สิลองเบิ่งจักคำจังได
ตัวภาพ โอ้แซ่บไหน
คือกันชิลองคือกัน
ลองบ่
มีแต่เอื้อยนี่แหละกับอีพ่อเคยกิน
ข้อยเห็นเพิ่นซีมบางหนึงนี่นะคือสิแซ่
เอาเกลือเอาเกลือมาพอได้ไหม
แซ่บแซ่บ
เสียงสนั่นหวั่นไหวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยฝ่ายนี่ก็อีโพเฮ็ดหยังนี่เฮ้ย
นี่สิตำกุ้งหรือว่าป่นลาบกุ้งนะ
กุ้งพอเพิ่นสิลาบกุ้งจะเฮ็ดจักโตหั่นพ่อ
เออประมาณหกโตเจ็ดโตนี่แหละ
หกโต
ยัน
ลาบดิบบ่พอ
นั่นแหละยันนั่นนะยันลูกยันหลานบ่กินน้ำเผ็ดหลายอยู่
เฮ็ดอย่างละน้อย แต่ว่าเฮ็ดหลายอย่าง
นั่นแหละ
อืม
ยันลูกหลานมากินน้ำมากิน
พอก็ได้ลงมือเลยเนาะตำคล้ายๆคือกันกับเราเฮ็ดลาบปลาเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละลาบกุ้งนี่ก็ได้ขายกันก็ลาบปะ
เฮ็ดเอาน้อยหนึ่งเนาะหาหกโต
ยันลูกหลานมากินน้ำ
เอาน้อยบ่
โอ้ยคนกินทั้งนี้
แม่ก็สิวี่ทางนั้นได้เฮ็ดหยังกินโทน
นี่นั่นแหละ
เฮ็ดอย่างเนี้ย
น้ำซุปมาลูกน้ำน้ำใส่น้ำใส่นี่แหละ
เอาน้อยหนึ่ง
เอ๊ะคล้ายๆคือก้อยป่านะบอ
คล้ายคือลาบปลานี่แหละ
โอ้ลาบป่าบ่เป็นก้อย หลังจากที่เฮาวีวีน้ำซุปหรือว่าน้ำต้มหัวกุ้งมาก็เอามาใส
ใส่จะน้อยนี่
่ ใส่จักหน่อยของอีพวกนี้จนสิเบิดอันที่ตะต้มมา
สรุปแล้วคันเฮ็ดลาบปลาเป็นแม่นเฮ็ดลาบนี่เป็น
นั่นแหละลาบปลาเนี่ย
เป็นเอ้ยลาบปลาข้อย
อันนี้แค่เป็นแบบแรกๆเนาะ
ลาบกุ้ง
บ่เคยกินบ่เคยได้ยิน
อืม
ฮะ
อืมแซ่บเลย
แซ่บบ่ นี่เด้นี่กำลังสิเฮ็ดกินนี่
เดี๋ยวไปโน่น
อีกเมนูหนึ่งก็แล้วแล้วได้อจ้า
พอหอมใส่ไปหน่อย
เอ๊ะเพลอนะคะ
หอมใส่ข้าวโค้ใส่แล้วก็แล้วแหละมาข้าวโค้มาใส่
คือสองพันยังติดลบอยู่เลยค่ะตอนนี้
ลบหลาย
ลบหัวมือนี่
แสนปลาย
ต่อมาก็ใส่ข้าวไหม้
แสนแปดแล้วละเก้าสิบถือพันหนึ่งสองพันกะแสนแปด
แสนพอ
แล้วแล้วเด้อจ้าบัดนี้ก็
เอามันมัน
ขนาดเพิ่นว่าเฮ็ดบ่หลายเด้นี่พี่น้องจนสิเต็มจานหนึ่ง
สี่เก้าสี่
ใส่เครื่องนั้นเครื่องนี้เลยเนาะ
บายดีพี่น้องบายดีใส่ตะโอนนี่ลงมาไหมนั่นเขาห่อลงไหม
พอแล้วครับลุง
เดี๋ยวให้กินลาบกุ้งนี่โอเค
แล้วลองกินบ้างไหมลาบกุ้งอะ
อืม
อายเคยกินบ่
เออ นี่ลาบกุ้งนี่
ดิบ
ดิบเลยลูกดิบนะดิบเลยกุ้งเนี่ยอืม
กินบ่ได้บ่ลองชิมเบิ่งอันนี้
เอาเอาเอาอันนั้น
แกงกบ
ไปคั่วให้น้องไว้ซะนะนี่นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้ผัดขมอะขมบ่ขมอายกินได้บ่ลูกอ่า
มี
ผมแห้ง
นี่คิว
คิว
ผมแห้งเลย
ส่วนนางน้อยฮะ ลองชิมเบิ่งแล้ว
เป็นได้เลยล่ะหน่อย
กุ้งนะถือว่าแซ่บแต่นี่ยังไม่ทันชิม
แทบกันกูเลย
เอานี่บวงอาย
อืม อืม
ขมคอ
เขาหอมเด้
ขมคอ
อืม
นัว
แซ่บนะ
แต่เสียดายนิดนึงคือแบบนางน้อยเป็นคนบ่ค่อยมักกินขมแม่ลองชิมแม่มัน
อืม
มันขมขมๆมันติดอยู่คอเลยได้เงินน้ำลายลงไปกับขมแม่ลองชิมกันอยากรู้
มีลาบมีลาบกุ้งกับความกบเป็นไงความกบใส่ผักขม
อู้ขามันเป็นตาไห้คอย
อืม
ลองเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งสิหาอีแม่ซิม นี่เอา
อืมเอา
ขมบ่ล่ะ
เอาตอนมันหั่นอ้าย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเอาจานให้หลานก่อนเด้อ
เอาตอนมันให้ร้านเนี่ยเออ
อืมจานจานหรอ
นี่นี่จานนี่ เอาตักตอนมันนี่ให้ร้านนี่ลูก
อืม
อ้ายให้ร้านนี่ลูกให้ร้านนี่ลูก
เดี๋ยวขมลูก
กุ้งก็ดิบก็ได้ละเอ้ยเพราะว่ากุ้งอันนั้นหาก็ซื้อมามื้อนี้แล้วก็เอ็ดมื้อนี้แม่น
กุ้งทะเล
เออแล้วน้อยเบิ่งได้ค่ะ
เอ๊ะ
หมาสะอ้น
เอ๊ะ ตอดมันนะ
ลงลุ่มลงลุ่ม
มันจะมันมันสูงจะเนาะสูงจะบ่เห็น
เอาตอนมันลูก สูงแล้วกินยากเออ มันสูงแล้วกินบ่เห็น
เจ้าได้ตังค์ให้หลาน
อืมสูงมันจะขมจะมากหรือบ่ขมมันเป็นยังไงกินได้อยู่เนาะกินมึงละครับผมอืม
ผักก็มีได้ละ
กินข้าวเด้อทางนั้นเด้อ
มาเด้อเด้อ ลาบกุ้งลาบกุ้งเอากบ
ลาบกุ้ง
อืมอืม จับอ้อมกบอืมโอ้ยเป็นพอเลย
อืม
กินน้อย
หลายคนมันจังแซ่บกินนะกิน
อืม อืมอืมอืมเบิดใหม่เดินด้วยน้อย
ตายบ่เห็นตอนแล้วมันอยู่สูงโพด
มันมันสูง สูงนะตัวนี้ก็จะไปกินบ้างเลยแซ่บเลยนะกินไหมแซ่บไหม
ลองชิมเบิ่งหา
ลองไหมลองชิมลูกอืมอืมอืม
อืม
อืม
เอาผักเข้าไปบัดนี้
อืมแซ่บเลยครับอ้าวเนาะแซ่บอืม
อืม โอ้ย ลุงว่าเนาะ บ่น่าบ่น่าส่งให้
บ่น่ะ
หัวหน้าหั้นแหละ
อืม
เอ้าอันนี้เพิ่นจังอ่านตัวลาวเป็นบัดนี้
เราบัง
แซ่บ
เอาส่งเสียงไป แล้วก็ส่งเสียงมาเพิ่นสิเบิ่งให้แล้วก็ว่าย้านว่าเราสิให้เขาแปลอีก
อืม อืมอยากต้มมีจะมากินเด้อต้มมีก็มีเด้อเด้ออยากต้มมีเด้อ
มีป่าซื้อมาแล้วในเงินขัวค่ะ
มันจะอยากเราจะมาต้มเด้อจะมากินเด้ออืม
อันมีคนอยากกินก็เฮ็ดได้ได้บัดนี้ค่ะ
อะมันก็แซ่บเลยมันนะแซ่บกว่าลาบปลาของเขาสิแล้วมันสิหวานๆแบบมันเป็นแบบเนื้อกุ้งมันสิมามันสั้นบ่คือได้กุ้งน้อยครับธรรมชาติครับมันสิหวานกว่าครับอืมมันสิแซ่บกว่า กุ้งน้อยธรรมชาติมันเท่ารสชาติต่างอืมเอาลูกครับเอาลงมา
มาไอ้อ้วนมาลูก เร็ว
มาเออ
มาปากพี่ไหม
ลาบกุ้งกินลาบกุ้งเลย
นั่งอยู่
แล้วกุ้งเยอะไปเลยกุ้งนี่เอากินได้บ้าง
ฮะ ไหนลูก
กิน ลุยเลย
เอาน้อยเอาเอาเอาจานมาลูกเอาจานมาหน่อยมามามา
มาลูกสาวหอมลูก
มามามาเดี๋ยวมามา
นี่นี่ที่เขานี่
เขาเขา
อิ่มเลยได้ปะลุง
อะไร
เอ้าอิ่มเลยเด้อป้าลุง
ยังไม่มีกบอันนี้นะคมคมจะกินได้บ่คมนะจะลองกินดู
คุ้มอยู่ไหน
คมบ่แห้งนะได้ก็ได้ลูกได้กินได้บ่ลองดูได้บ่เอ้าใช่บ่
อิ่มแล้ว เสียบบ่ลูก
เออ อืม
เสียบแล้วเอามาพี่
มันตักเพิ่มมันตอนมันสูงเลย
มันสูง กระโตกสูงโพะมันใช่ไหม
เอาในไหนกุ้ง
เออ
ยังคือหัวมันนี่ลูก
ยังแต่โหมันลูกต้มโหมันอ่ะนะ
เอาบ่นี่หัวมันก็เอา
เอา
อืม
มันสูงโพะ
เขาเขาเนาะ
แล้วก็เอาออกไป
อืมบอกมีขยับไปก่อน
ลูกเป็นแห้งกระเตกขยับเขา
ไก่ เอออืมอืมเอ๊ะลายบ่หมด
คนไป
ลายมั้งคนงามเด้อ
คนงามบ่กินซื้อแม่เลยน้องมุกก็อิ่มเลยนะน้องมุกนะ
กินน้ำน้องลุงอะไรกัน
เอา
น้อยเขาจ้ะ
มาต้องเฮียนน่ะก็แวะกินข้าวอยู่พุ่นจังได๋มาโอ้
อาบน้ำลงลุงอีกแล้วอาบน้ำอยู่คือเข้าขึ้นออกมาโอ้
มาแล้วแม่ชวนกินข้าวโอ๊ยอิ่มแล้วได้ว่ะเอ้า
อืม
อมมัน
อืมขมมาละ
กลมบ่ลูก
ขมเลย
อม
อืมในลุงแกงใช่ผักขมเลย
ลุงจะแกงใส่ผักขม
อิ่มแล้วปะลุง
อิ่มนะลูก
มามามา
เอา
เข้ามากำลังเข้ามาโอ้ไปได้ขึ้นมานี่ถึงเลขป่ะ
โอ้ยสีสีลาผักยาวยังจะบ่เห็นหน้ากันเลย
มาว้าว
หมดยังกันเลย
อ่าหมดไหวเลยนะ
อืม
อืม
อืมมากินกันเนาะ
ได้เลยเร็วเร็วเร็วเออกันมากินกัน
มา
กดใส่
เออเอาให้เอออื
นะ หมดนะ เอาไม่หมดออก
ม คลิปนี้ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนจ้า
อ่าเห็นแต่หน้าละน้อย
บาย
บายจ้า
จุ๊จุ๊อีนี่แหละเนาะ
<laughs>
อาจจะ